คุณกำลังฟังรายการคลื่นเสียงหลากสีมอบสาระดีมีเพลงเพราะกับสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
ในช่วงของรอบรั้วทั่วไทยนะคะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันนะคะเรื่องกระทรวงยุติธรรมนะคะได้เร่งเดินหน้าโครงการเลี้ยงสุนัขในเรือนจำเพื่อที่จะบำบัดจิตใจผู้ต้องขังแล้วก็เป็นการต่อยอดให้ผู้ช่วยต่อยอดให้เป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์เปิดร้านด็อกช็อปได้นะคะเป็นการทำอาชีพเสริมหลังจากที่เขาเนี่ยพ้นโทษไปนั่นเองค่ะซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายสมศักดิ์เทพสุทินนะคะก็ได้พูดถึงความก้าวหน้าในโครงการเลี้ยงสุนัขเพื่อพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังนะคะว่าทางกรมราชทัณฑ์เองเนี่ยก็มีการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะคะในในโครงการเลี้ยงสุนัขเพื่อบำบัดจิตใจของผู้ต้องขังสามารถช่วยบำบัดขัดเกลาจิตใจแล้วก็ปลูกฝังให้ผู้ต้องขังนั้นมีความอ่อนโยนมากขึ้นนะคะซึ่งผลพลอยได้จากโครงการนี้ยังช่วยให้ผู้ต้องขังเนี่ยค่ะมีอาชีพหลังจากที่พ้นโทษไปด้วยนะคะอย่างเช่นอาจจะไปเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์นะคะหรือว่าเปิดร้านรับจ้างตัดขนตัดเล็บสุนัขอะไรพวกนี้นะคะ โดยจะเป็นการนำร่องในเรือนจำที่จังหวัดนครราชสีมาเรือนจำกลางระยองเรือนจำกลางคลองไผ่เรือนจำกลางเขาบินนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมีการเตรียมที่จะทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสมาคมเลี้ยงสุนัขด้วยนะคะส่วนสุนัขที่จะเอาไปเข้าร่วมโครงการนำร่องเนี่ยเขาก็จะถูกนำมาจากศูนย์พักพิงพักพิงสัตว์เป็นหลักนะคะจากที่เมื่อก่อนเนี่ย จะเป็นการจัดซื้อพันธุ์สุนัขเข้ามาแต่ว่าตอนนี้จะเป็นเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณนะคะก็จะมีการคัดสายพันธุ์สุนัขบางประเภทเท่านั้นเพื่อให้เข้ากับลักษณะของผู้ต้องขังก่อนจะเป็นการมีการประเมินผลด้วยวัดผลตามหลักวิชาการอย่างเป็นระบบนะคะจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการขยายผลไปยังเรือนจำทั่วประเทศในอนาคตนะคะซึ่งโครงการนี้นะคะท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกว่ามั่นใจว่าโครงการเนี่ย เป็นประโยชน์กับผู้ต้องขังซึ่งในต่างประเทศนะคะอย่างในอเมริกาเนี่ยเขาก็เอาไว้ใช้อ่าสุนัขนะมีมีการเอาสุนัขเนี่ยไปช่วยเหลือผู้พิการต่างๆหรือแม้กระทั่งเอาไว้ดูแลผู้สูงอายุก็มีนะคะโดยเขาเนี่ยจะเน้นไปที่กลุ่มผู้ต้องขังโดยเฉพาะคนที่ทำผิดวินัย นะเป็นการกระทำความผิดซ้ำนะหรือว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือเป็นผู้ต้องขังที่มีอายุสูงอายุนะคะเพื่อที่จะเป็นการบำบัดเยียวยาจิตใจด้วยนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะคะ